ติดตามป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะ อย่างที่พี่มี่ได้บอกไปว่าอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่จังหวัดนี้กันหน่อย ซึ่งเขามีงานเยอะมาก
อีเวนต์เยอะมากเลยปีนี้ <laughs> ค่ะ
อีเวนต์เยอะมากนะคะ โดยเฉพาะงานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่นั่นก็คือเอ่องานข้าวหอมมะลินะคะ โลกเลยนะ
ก็เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นทุกๆปี
เป็นเทศกาลเลย
แล้วแต่ละปีเนี่ยก็จะมีไฮไลท์
ใช่ค่ะ
มีกิจกรรมแตกต่างกันออกไป
อืม
แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมปีนี้มันพิเศษ พิเศษยังไงน้องแบมเล่าให้ฟังหน่อย
คือความพิเศษของเขาเนี่ยคือมีทางท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยมีการมาลงพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงการจัดกิจกรรมภายในงาน แล้วก็ปีนี้คือ เอ่อเรื่องของความสนใจเนี่ยของงานนี้คือเขาจะมีการผลักดันไปสู่ในเรื่องของเอ่อระดับโลกที่จะเกิดขึ้นด้วย
อ
เพราะว่าต้องบอกว่าข้าวหอมมะลิที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ืม ค่ะ
ที่นี่คือแบบมันมีความเฉพาะพิเศษ เพราะว่ามันปลูกในพื้นที่ที่ถือว่าเป็นแหล่งพื้นที่ที่ครอบคลุมห้าจังหวัด และข้าวของเขามีความพิเศษคือมันหอม เวลา
อืม
เวลานำไปหุงเนี่ยมันจะมีความกลิ่นเฉพาะกลิ่นเฉพาะตัวความพิเศษแบบ
ค่ะ
ถ้าเกิดได้ไปชิมข้าวของที่นี่มันจะพิเศษมากๆ ก็เลยอยากจะเชิญชวนผู้ชมค่ะไปดูไฮไลท์ของงานนี้กันหน่อย เพราะว่าที่ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็คือเขามีการร่วมมือกันนะคะในเรื่องของพี่น้องการเกษตรนะคะเกษตรกรชาวนาเนี่ยเขามีการนะคะพัฒนาคุณภาพข้าวหอมมะลิสู่ตลาดต่างประเทศ ซึ่งเขามีการจัดงานนี้ขึ้นนะคะในช่วงของวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ห้า วันกันเลยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะในปีนี้เขามีการจัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกนะคะครั้งที่ ยี่สิบสี่ โดยภายในงานนะคะมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวดธิดาข้าวหอมมะลิโลก รวมถึงการทำ เอ็ม โอ ยู นะคะการยกระดับข้าวหอมมะลิจังหวัดร้อยเอ็ดในเขตของทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยไปสู่เกษตรนะคะมูลค่าสูงด้วยการอุดมศึกษานะคะวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมตลอดนอกจากนี้นะคะภายในงานก็คือมีนิทรรศการนะคะนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ นอกจากนั้นเองยังมีการจับฉลากรางวัลเพื่อสินค้าราคาคนละครึ่งมีคูปองแลกซื้อนาทีทองอีกด้วยค่ะ
ค่ะ หลายคนบอกว่า โอ้โห บาง บางปีที่ไปเนี่ย ก็กิจ กิจกรรมที่น้องแบมพูดมาเนี่ย มันเพิ่มอัพไฮไลท์ขึ้นมานะ
ค่ะ
บางปีไปเนี่ย มีแต่นิทรรศการนู่นนี่นั่นแต่ละปีจะมีอะไรไฮไลท์หรือเปล่า
อ่า
ปีนี้บอกเลยนะคะ ว่ามีกิจกรรมม่วนซื่น มาจอยกันหน่อยนะคะ ให้ความบันเทิงแก่ผู้มาร่วมงานทั้ง
ค่ะ
ห้า วัน จัดเต็ม ห้า วันจริงๆ อย่างเช่นการแสดงคอนเสิร์ตของพี่เสกโลโซ
นี่แฟนคลับ
อันนี้ชาวร็อกต้องมานะคะหรือว่าใครที่มักหมอลำนะคะ
ใช่ค่ะ หมักมวน
มักมวนกับมาใดนะคะ คณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
ค่ะ
ไอ้มนแคนกับมามนแคนแก่นคูน แล้วก็ศิลปินอีกมากมายนะคะ จัดเต็มอย่างที่บอก สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำทวัชชัย ตำบลมะอึก อำเภอทวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งแหล่งอ่างเก็บน้ำตรงนี้คือแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมมาร้อยเอ็ดต้องไปนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเขาเพิ่งจัดงานวิ่งไปนี่
อืม ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะ คึกคักเลยทีเดียว แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดเขาบริหารความร่วมมือกัน
ค่ะ
อย่างเช่นปีนี้เนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขามาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานร่วมกับจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ถูกต้องค่ะ
แล้วก็พี่น้องเกษตรกรรวมถึงชาวร้อยเอ็ด เพราะว่าอยากเป็นเจ้าบ้านที่ดีนั่นเอง
อืม
งานนี้มันไม่ใช่งานแค่ในประเทศไทยไง มันเป็นข้าวหอมมะลิโลกเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกเลยนะ
โลกเลย ถูกต้องค่ะ
แล้วก็แต่ละปีอย่างมี เอ็ม โอ ยู ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีการมา เอ็ม โอ ยู เกี่ยวกับการยกระดับข้าวหอมมะลิทั้งเรื่องของภาคการส่งออกภาคการเกษตร
อืม ถูกต้องค่ะ
อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีก็ต้องมาคุยกัน พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็อยากให้มางานนี้เพราะอะไร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการที่เราทำนาปลูกข้าวอยู่แล้ว เราคือระดับหนึ่งแหละ เอาทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นใหญ่รุ่นอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามางานนี้นอกจากจะมาดูนิทรรศการ มาดูสินค้าที่ราคาถูกแล้ว
ค่ะ
ยังได้เห็นอะไรแปลกใหม่ อาจจะเอาไปปรับใช้ในแปลงนาตัวเองไหม
ใช่ค่ะ
พันธุ์ข้าวที่ปลูกอยู่ตอนนี้อยากเอาพันธุ์ดีๆไปไหม ในงานก็จะมีให้ดูด้วยนะ
อืม คือเพราะว่าข้าวทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย คือมันก็จะมีเทคนิคเฉพาะ หรือว่าวิธีกระบวนการนะคะ
หอม
รวมถึงทำยังไง เราก็มาศึกษาว่าทำยังไงข้าวมันถึงจะมีกลิ่นหอม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวความนุ่มความเรียวยาวของตัวเมล็ดข้าวเนี่ยทำยังไง
ค่ะ
พี่น้องชาวนาที่ตอนนี้ทำเรื่องของนาอยู่ สามารถที่จะมาดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลกันได้ นำไปปรับใช้ในแปลงนาแล้วก็แปลงข้าวของเราเพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
เพราะว่าเมืองร้อยเอ็ดนี่ขึ้นชื่อเรื่องข้าวมากๆ
อืม
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลินั่นเองค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้มันมีหลายจังหวัดเนาะแต่ร้อยเอ็ดของเรามีพื้นที่ส่วนใหญ่มากกว่าอีกสี่จังหวัด
อืม ถูกต้อง
คือมีทั้งหมดห้าจังหวัดใช่ไหมที่คาบเกี่ยว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ แล้วก็เวลาพูดถึงข้าวหอมทุ่งกุลาก็ต้องร้อยเอ็ดของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปงาน เอาไม่เป็นไร ห้าวันถึงอาจจะไม่ได้ไปสักวันเลย แต่อยากเชิญชวนชมการถ่ายทอดสด
ค่ะ
เพราะว่าทาง เอ็น บี ที ทีวีอีสานของเรานะคะ จะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามในวันพุธที่ สิบเอ็ดธันวาคม
อืม
เริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ก็คือคิดง่ายๆเลยหลังเคารพธงชาติ มาเปิดช่อง สิบเอ็ด นั่งอยู่หน้าจอ
อืมถูกต้องค่ะ
ใครไม่สะดวกก็ดูผ่านทาง Facebook Live ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่แค่ภาคอีสานเท่านั้น สี่สถานีใน เอ็น บี ที ภูมิภาคของเรา คุณผู้ชมกดช่องหมายเลข สิบเอ็ด ดูที่ไหนก็ดูได้นะคะ
ใช่ค่ะดูได้ทุกภาคเลยนะคะก็เชิญชวนหรือว่าใครสะดวกใกล้ๆร้อยเอ็ด
อืม
มากันได้เลยนะอ่ะแถวมหาสารคามอยากมามาได้เหมือนกันนะคะมาร่วมงานเขาจัด
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะ
ห้า วันกันเลยตั้งแต่วันที่ สิบ เอ่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
จนถึงสิบ